สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังบัดเนี่ย
<laughs> อีหยังเนี่ยเอา
<laughs>
อะไรเอา
อันนี้คือ
ไหลบัว
ไหลบัวบ่
แมนมื้อนี้เฮาสิมาตำไหลบัวค่ะพี่น้องบ่มีแต่ไหลบัวเด้
มีหยังอีก
ตำแต่ไหลบัวบ่เป็นตากินเด้
ครับ
นี่ค่ะ
โอ้
หอยไง
หอยแครง
เนาะติ <laughs>
หอยหันหลังฮะโอ้โห
อื
นะครับ
ม
วันนี้เราก็จะใช้น้ำปลาร้าหมกแพรวนะฮะพากิน
ขวดเดียวขวดเดียวจบเลยขวดเดียว
ขวดเดียวเต็มเลยฮะเต็มเลยนะครับ
จบเลยนะคะมาเราก็จะมาใส่
มาพี่น้องมาไหลบัวนี่ผมบอกว่าหายากมากๆนะครับหายากมากๆตำยังก่อน
ตำกระเทียม
กระเทียมนะครับกระเทียม
เหมือนเดิมขาดไม่ได้ค่ะพี่น้องต่อมาก็
น้ำพริกอีกแล้ว
จะเป็น พริก
<coughs> โอ
ใส่ไป้เลย
ยใส่หลายๆ
เอาไปเลยคลิปนี้แสนวิว
<laughs>
พี่น้องคะพี่น้องคะ
ขา
คลิปนี้อย่าลืมเด้อค่ะ
ว่า
ก่อนสิเบิงก่อนสิไปกินนะคะกดไลค์ให้นำกด subscribe คอมเมนต์พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ครับผมมาตำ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 
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ
ครับโอ้ยคุณนะพริกแห้งนี่บ่ธรรมดาเด้
ไปยัง
กลัวมันสิแห้งฮู้บ่
ไปยัง
มันต้องมาตาก
มัน เออมันก็ดิบมาก่อนเด้ก่อนสิแห้งเจ้าหูว่าว่าสากนี่ก่อนสิเป็นสากมันเป็นหยังมาก่อน
จ้า เป็นหยังครับในความ
ฝากไว้ให้คิด
<laughs> เออสุดยอดเลยแพรวพราวสาวอีสาน <coughs> พริกนี้มันไปไกลนะฮะ
หยัง
มามาจากไกล
มาแต่ไส
จังหวัดตาก
<laughs> ว่าไปเนาะเจ้านี่ก็ได้มันแม่นซั่นบ่
อืมเปิดระบบไม่หัน
ไปแล้ว
<laughs>
เบิ่งในกล้องนั่น
เบิ่งอยู่
ตำแล้วแล้วพี่น้องเขาก็สิใส่อันนี้
ตำพริกแล้วครับ <coughs> ใส่หยัง
นี่
อันนี้คือ
ครัว
มะเขือเครือนะฮะคือว่าบักบักเล่นนี่แหละครับ
บักเล่นแปมนี่นี่แม่เราเอิ้น
บักเล่นแปม
แม่น
มะเขือแปม
บักเล่นแปมบักเขือแปมเขือเทศแปมเพราะมันหน่วยใหญ่
มะเขือเทศแปม มื้อนี้เราสิใส่ <coughs> น้ำปลาร้าขวดหนึ่งเลยติ
บ่เลว
ฮะ
บ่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 
ติ
ก็เบิ่งจังหวะจากคนล่ะเนาะ
โอ้ยเป็นตาแซ่บนะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังก็ต้องมีจังหวะตัวเนาะ
ดึงดึดดึงดึดดึงดึด ขาดไม่ได้ครับก็คือ
ผงนัววู้
ผงนัวบ่ต้องใส่หลายเด้อน้ำปลาร้าเขาแซ่บอยู่แล้ว
ไปเลย สองช้อน
อืม
สองช้อนแล้วก็เราก็จะใส่อันนี้ค่ะ
ใส่หยังอีก
นี่ค่ะน้ำตาล น้ำตาลปรี๊บพี่น้อง
น้ำตาลถุง
ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
หวานเลยบ่
อืมลองมันก่อน
ที่จริงแล้วถ้าใส่น้ำปลาร้าเฮา <coughs> เต็มๆก็บ่ต้องไปใส่หลายๆนะพี่น้องนะ น้ำปลาร้าเราเนี่ย เราทำแบบ
แล้วเราเฮ็ดให้ปรุงรสได้อยู่
ให้เอฟ ปรุงรสได้อยู่
เราบ่ได้เฮ็ดเค็ม
นะครับ
นี่ ดูดเข้าไป
ดูยัง
ดูดมะนาว
ที่โอ้
ดูดเปลือกมะนาวเข้าไป
พูดซะคิดหนักซะเลย
พี่น้อง
อ่ะนะครับ
พี่น้องค่ะ
น้ำปลาร้าหมกแพรวครับตอนนี้เราเปลี่ยนขวดใหม่แล้วนะ
นี่ อันนี้ยังขวดเก่าอยู่แต่ว่ามื้อมื้อนี้เราเปลี่ยนขวดใหม่แล้วพี่น้อง
ขวดเก่าอยู่ ครับผม
ได้หลายกว่าเก่า
ได้เยอะกว่าเก่าเอามา
อ
ใส่ลงไปเลยครับเห็นืว่าเหนียว
ม มื้อนี้เราสิใส่จักสามจองลองเบิ่ง
สามจองอะไร
เนี่ยสามจอง สี่จอง
สี่จองสา
สามจองครึ่ง
ไม่เค็มนะครับใส่เข้าไปยังไงก็ไม่เค็มนะครับ
โอ้นี่เห็นบ่
โอ้ย
ว้ายพี่น้อง
เอฟซีบอกว่าเฮ็ดน้ำยำขายเนี่ยเฮ็ดน้ำตำขายเนี่ย
อู้ยสิบ่บูดก่อนติ
มันเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องครับ
มันต้องเฮ็ดส่งนำหมู่บ้านจั่งสิได้อยู่
เอฟซี ไม่ต้องไปทำ มากดอก
อืมซื้อไปแล้วไปเฮ็ดเอาผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บพี่น้อง
แมนตอนนี้เราจะใส่ไหลลงไปนะฮะ
ใส่ไร
ไหลนี่เขาใส่เป็นแบบนี้เลย ไหลนี่ผมจะบอกว่า มันหาหาต้องแปลวแบบ
เพิ่นว่ามันอยู่ในตมมานี่น่ะ
ขุด ขุดขี้ตมลงไปประมาณจะ เมตรเป็นเมตรเลยนะฮะ
ติ
นะครับ
อุ้ยกับแก่ห้อง
หืม
กับแก่ห้อง
เออก็ห้องธรรมดามีปาก <coughs>
บอกเลข
นี่
ตัดบัวยังเหลือใหญ่
ฮะ
ตัดบัวยังเหลือใหญ่นี่
แม่นอยู่หันคนทั่วไปเนาะตัดบัวก็เหลือใย
อืม
แต่คนจันไรตัดใยไม่เหลือบัว
เอา <laughs> เกี่ยวหยังกัน
<laughs> เกี่ยวยังกันดอก นี่ว่าใส่อีกเดียว
อืมข่อยว่านี่ข่อยต้องเพิ่มน้ำปลาร้าอีก
ใช่เต็มขวดเลยครับ
บ่ละ
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งสิซีมเอาทีละหน่อยตัวเนาะ
โอเค
พี่น้อง
เพราะมันต้องท่วมนะ
เพิ่นเห็นว่าอุ้ยแพรวพราวเฮ็ดหยังเนี่ย
อืม
บ่เคยกินจักเทื่อเพิ่นว่า
ไหลบัวนะครับเป็นไหลบัว ไหลไหลบัวสิบ่คือสายบัวเด้
บ่คือกันค่ะอันนี้จะแน่นกว่า
อืม
ถ้าสายบัวนี่ก็คือ ข้าวแกงใส่ปลา
สายเอ้ยสายบัวอุ้ย
เดี๋ยวเด้อ
น้ำน้อยไปหรือเปล่าแพรวพราว
ไม่น้อยค่ะไม่น้อย ไม่น้อยแน่นอน
โอ้ย
พี่น้องเดี๋ยวขอซีมมึงน้ำก่อน
ซิมดิ
ถ้ามักหวานก็ใส่อีก
ฮะ
ถ้ามักหวานก็ใส่
เราจะใส่อะไรลงไปเนี่ย
น้ำตาลอีก นี่ค่ะขั้นตอนนี้เลยพี่น้อง
หอยหงายครับโอ้โห
หอยแครง โลหนึ่ง
โลหนึ่งบ่เนี่ย
แมน เพราะว่าหอยแครงเขามีความนัวอยู่แล้วเราก็บ่ต้องใส่
เอ้ย ใส่ลงไปเลยนะ
อันนั้นลงไปหลาย
อืม
อุ้ย
โอ้โห
ว้ายพี่น้อง
โอ้โห
น้ำลายแตกโป๊ะๆ
อืม
เฮ้ย
คนให้เข้ากัน ให้น้ำ
คน คนให้น้ำนัวเข้ากันก่อน
ให้น้ำตำเนี่ยมันเข้าเข้าไปในหอยนะฮะ
แม่น แม่นค่ะ
นะครับ โอ้โห
คุณ บ่อยากบอกว่า มันน่าจะลำพูนะพี่น้อง
ลำแต้แต้ลำแต้แต้
มึงแหน่เจ๊หมก
โอ
โอ้ผู้ใดผู้ใด
้
บ่ได้ตำมื้อนี้ นอนบ่หลับเด้อพี่น้องบ่ได้กินนี่ต้องไปหามากินเด้อ ผู้ใดบ่มีไหลบัวก็ตำหอยแครงเอา เพราะว่าไหลบัวหายากพู้น
นี่นะครับ
อุ้ยสีสันจัดจ้านนะจ๊ะ
อื
พี่น้องค่ะ
ม
พูดนะอุ้ย
โอ้ สุดคำบรรยาย
คนให้มันเข้ากันก่อนพี่น้อง
ไป
มันเขาก็สิมาเทได้บัดนี้มา
เทเลยบ่
แมน
มาครับมาเทครับมาครับทีนี้โอ้โห
เอามือกัน เต็มโคกเลยพี่น้อง
<laughs>
มาค่ะ
เทเลยครับเทเลยนะครับ พี่น้องเอ๋ย โอ้
โอ้ย
สุดคำบรรยายจริงๆเลยฮะ
โอ้ยแสบแห้ง
โอ้โห
มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้อง
มามามาเอฟ ซี
อุ้ยเอาซิมก่อนเด้อ
ซิมซิมซิม
ซิมก่อนเด้อค่ะ อื
เป็นไง
ม
ซิมซิมอีกซิมอีก โอ้โห
อืม
พี่น้องเอ๋ย
นี่สิเลยแซ่บ
แซ่บมากครับแซ่บมาก
มา
มามากินครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมา โอ้ ตำไหลบัวนะครับ แล้วก็หอยแครง
จ้ะ มา โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ บักสีดาใหญ่อยู่สวนพี่น้อง อยู่สวนเฮาเอง โอ้ยเห็นตะคอ
หอย
อืม อืม
ไหลบัวเราก็ใส่แล้วใส่แล้วนะครับไหลบัว อืม
อืม
ผมเคยกินไหลบัว
จิ้มได้อืม นะ ไหลบัวพี่น้อง อืม อร่อยอร่อย นี่พี่น้อง
อืม
หอยเฮาก็ตักน้ำมันใส่นี่พี่หมก
อืม
ตักน้ำใส่ให้มันเยิ้มๆ
อืม
อืม
เวลา น้ำมันเข้ากันเนี่ยพี่น้องครับ
อืม
น้ำตำเนี่ย
อุ้ย เกือบ
เข้ากับหอยเนี่ย มันสะใจ นะ หอยแครงตัวเต็ม
อืม
ๆเราไม่ใช่หัวหอยใหญ่หรอกหอยน้อยๆ
มื้อคืนก็ผัดหอยทราย มื้อนี้ก็ ตำหอยแครงพี่น้อง
พระเจ้าจอร์จ
อืมมันเท่าน่าสิใส่เหมือนเลยเนาะ
ใส่ลงไปเลยนะ พี่น้อง
อืม ได้คือกันจิ้มจิ้มจิ้มพี่น้อง
เพิ่มหมดเลย เพราะน้ำเรามันเยอะ เนี่ย
ใส่ได้อีกนัวคือเก่า
น้ำ น้ำต่ำเนี่ยมันเยอะครับ
เปลือกบักนาวพร้อมพี่น้อง อือหือ อืมเปรี้ยว
พักคนนี้เลย
ปลอดสารพิษ เพราะเราปลูกเอง
ปลูกเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมสิเน้นแบบ คือบ่เห็นเป็นสารพิษ
อืมอืม ย่อยบัว
อืมเห็นเลย โอ้ใจบัว
เขาน่าสิถนัดคนละทางเนาะ อืม
อืม
ว้าวว้าวว้าว สดงามพี่น้องสดงาม
โอ้
อืม
ผมบอกเลยว่าแซ่บอีหลี น้ำปลาร้า ใส่
มื้อนี้หัวตะทรงให้พี่เปิ้ล
ใส่ลงไปเลย
สั่งมาอีก
พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลมาเด้อ
อืม พี่แมวมาเด้อพี่แมว
มาทุกคนนะพี่น้อง เอฟ ซี
พี่ตุ่มก็อยากเลย
อืม
อืม
แม่พรคือเงียบแท้น้อ
อืมไปพานไปไหนเนาะ บ่โทรหาแม่เลย
พี่มะลิ แม่อุทิศ
อืม ทุกคนเด้อทุกคน
อืมหลายๆคน พี่การคำศรี
<laughs> การที่หก
คุณลักกี้ คุณทีเค คุณอหย่างอีกเพื่อที่ว่าเราใส่สุดอันนั้นไหม เราบอกเอาเวิร์กห้อง
มันปูอยู่ในเด็ด <laughs>
หลายๆท่านนะคะ อืม
น่าใส่ให้หมดนะ
อืม
อร่อยครับ มันกรอบมาก
อย่ามันเต็มครกเลยเบอร์ใส่เบิด
ไหลบัว กรอบมาก
ขนาดผักกิมยังแสบเลย อืม แสบบ่มีหยังพอพี่น้อง
คือสิ่งที่เขาต้องกิน หอย กรอบ กรอบมาก
อยากกินมาโดนแล้ว
ยัง หอยแครงบ่
อืม ตำหอยแครง
แพรวพราวถนัดตำ
อืม
อืม
เรื่องตำขอให้บอกพี่น้อง ดูบักนาว เปรี้ยวบักนาวพี่น้อง
อ๋อ
อืม
ขอโชว์หน่อยได้ไหม <laughs> น้ำปลาร้าหมกแพรวพากิน แซ่บหลาย หืม
โอ้ ยายยังติดปากอยู่
ตัดบัวยังเหลือเยอะใหญ่
โอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่มันแช่น้ำไว้แล้ว
สุดๆ บอกแล้วว่าโดนๆกินเทื่อนี่
ตำไหลบัว สุดยอด
แต่ตำไหลบัวเคยกินเทื่อแรกเลยค่ะ
งั้นบ่
อืม มันสิเข้ากันกับแซลมอนเจ้าเชื่อบ่
แม่นบ่
แม่น
อืมไม่เข้ากันดอก
แซลมอนมันนุ่มอันนี้มันกรอบ
เหรอ
เชื่อโลด
เผ็ดแต่อร่อย
อืม
มีหอยแครงที่ นุ่ม กับไหลบัวที่กรอบ กับ น้ำตำที่เผ็ด
หัวแตกหัวใจ
อืม
อืม เนี่ย พี่น้อง
นะฮะ <coughs> อันนี้ยังแซ่อยู่
อืม อืมจะต้องเฮ็ดแบบนี้ เอานี่ยองเลยเนี่ย พี่น้อง อืม
เผ็ดตั้งแต่สองทุ่มฮอดตีห้าพี่น้องเอ้ย
เผ็ดจนลืมบ้านเลขที่ อืม
สุดคำบรรยาย
โอ้ยเผ็ด โอ้ <laughs> มีแนวแก้เผ็ดอยู่เนี่ย
พี่น้อง อย่าเปิดเสียงแห้งเด้อ
สิได้ยินเสียงเอื้อมมกดิ
บ่แล้ว จะยินเสียงคือว่า
คนข้างบ้านที่ว่าดิติ <laughs>
เออ เฮ็ดหยังน้อเหรอ คอร์ดคอร์ด โอ้ แซ่บมโหฬาร
ปานตะไทย อืม
หอยยังมาแซ่บเนี่ย
ไหน หอยเยิ่มๆ อืม
หลัวใบครับหลัวใบ
ไหลบัว
อืม
เมื่อกี้เนี่ย พอดูดหอยแห้งแห้งเลย
ไปยัง
มันลงคอ
หืม
เฮ้ยบ่ได้ยำเลย
เปลือกก็ลงดิ เปลือก
ใครอยู่เปลือกบ่ลงน้ำ
เปลือกลงน้ำผ้าเราเป็นโรงพยาบาลนะ
เออ
มีมือนี้ที่ผมกินเบิด เพราะอะไรรู้ไหม
แซ่บใช่ไหมล่ะ
ครับ
จะลองดูบังหน้าเบิ่ง
บัว
โอ้ย สวงพี่น้องมื้อนี้อยากนอนเบิดมื้อ
ส่งของเบิดมือมือนี้ครับ ทำงาน เออ
หั่นเหลืออีกหน่อยหนึง อืมเย่กินเบิด ดูดนิ้ว
ผมบอก
ดูดอันนี้นะ
บอกคำเดียวว่าแซ่บ
โอ้ยพี่น้อง
เอาไปทำกินครับ โอ้
ดูบังเงาดูบังเงา มีดจุแซ่เอามีดมา เอ้ย
เออ
พี่น้อง พูดนะ อ่ะ กิน
โอ้ฝรั่งไร้เม็ด
ฝรั่งของเราเอง
ไม่มีเม็ด
อือหือ แซ่บ
แก้เผ็ด
ลองไปจิ้มน้ำปลาร้ามั้งนะ
ฮะ จิ้มอีกก็เผ็ดละ
แซ่บเลย
น้ำตำอร่อยอยู่แล้ว
อืม อืม ลอยเลย ฝรั่งลอยปลาร้า <laughs> อืม ลอง อืม
มีเม็ดเดียว ของผมเป็นเม็ดสับ
พี่น้องค่ะ ขอโทษเด้อที่กินอ่าง ฝรั่งสวนเราเองนะ
โอ้
อ๋อกี่โมงเลย
เผ็ด ล่าก่อน
อืม
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
ค่ะอยากได้ปลาแห้งนะคะลงไปเบิ่งเบอร์โทรแล้วก็แอดไลน์นะคะอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ
คลิปนี้
สำหรับคลิปนี้เราสองคนไปละค่ะสวัสดีค่ะ